สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีค่ะ วันนี้พวกเราสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรม Science Symposium ในรูปแบบ Video Presentation สาขาวิชาเคมีค่ะ เรื่องก้อนบำบัดน้ำเสีย เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ ชื่อว่าก้อนบำบัดน้ำเสียนะครับ มีผู้จัดทำดังนี้นะครับหนึ่งนายนนทพัฒน์ลองเดชนะครับ สองครับนายเปสนสบายครับ แล้วก็นางสาวนภพัฒน์วงศธรทิชานนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานครับคือ ครูมนทิราจีนามูลครับผมในส่วนของบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่มาและความสำคัญนะครับ คือ น้ำเสียนะครับ ซึ่งในการบำบัดเนี่ยจะมีการใช้ อี เอ็ม บอลโยนเข้าไปในน้ำเสียนั้น ซึ่ง อี เอ็ม บอลเนี่ยมีส่วนประกอบของพวกจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ เมื่อเราโยนลงไปในน้ำสักพักหนึ่งเนี่ยครับ พวกจุลินทรีย์เนี่ยจะจะมีการเจริญเติบโตเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งมีส่วนทำให้น้ำเนี่ยกลับมาเน่าเสียได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของปูนขาวดอกธูปฤาษีและเปลือกหอยแครงนะครับบดละเอียด ในการทำก้อนบำบัดน้ำเสียนะครับ สองครับเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียระหว่าง อี เอ็ม บอลและก้อนบำบัดน้ำเสียครับผม อ่าแล้วก็สมมติฐานนะครับ อัตราส่วนของปูนขาวรวมกับดอกธูปฤาษีและเปลือกหอยแครงบดละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ มีผลทำให้ประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียที่แตกต่างกันด้วยครับ แล้วก็ก้อนบำบัดน้ำเสียเนี่ยสามารถบำบัดน้ำเสียได้ดี และบำบัดได้ดีกว่า อี เอ็ม บอลครับผมด้านนิยามเชิงปฏิบัติการนะครับ ค่า dissolved oxygen นะครับ หรือว่าค่า ดี โอ นะครับ น้ำที่ดีเนี่ยควรจะมีค่า ดี โอ ไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ มิลลิกรัม per ลิตรครับผม สองครับ ค่า พี เอช ของน้ำนะครับ ควรอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า นะครับ สามครับ ค่า conductivity ครับ มีค่าไม่เกิน สองพัน ไมโครโมลต่อเซนติเมตรครับผม ข้อสี่ครับ ค่า salinity ครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ พี เอส ยู จะเป็นน้ำจืดนะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง สามสิบ พี เอส ยู นะครับ จะเป็นน้ำกร่อย แล้วก็ถ้ามากกว่า สามสิบ พี เอส ยู นะครับ จะเป็นแหล่งน้ำเค็มครับผม โดยเรานะครับใช้ค่า ดี โอ นะครับ เป็นเกณฑ์ในการนิยามคุณภาพของน้ำครับผม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก้อนบำบัดน้ำเสียเนี่ยมีประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียในระยะยาวนะครับ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรได้ครับผม ในส่วนของบทที่สองนะครับ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับผม อี เอ็ม Bond ครับผม อี เอ็ม Bond เนี่ยคือน้ำหมักชีวภาพครับ หรือกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย มีส่วนประกอบต่างๆ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการใช้งานนะครับ เช่นรำข้าวนำมาขึ้นรูปจนเป็นก้อนกลมนะครับ แล้วหย่อนลงไปแหล่งน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียครับผมสองครับปูนขาวนะครับ ปูนขาวเนี่ยเป็นสารสร้างตะกอนจะทำให้สามารถบำบัดน้ำและไขมันของแขวนลอยได้นะครับ โดยประสิทธิภาพในการบำบัดสูงถึงร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองหก และ แปดสิบสองจุดสี่ศูนย์ ตามลำดับครับผม ทั้งนี้เนื่องจากคอลลอยที่อยู่บนผิวน้ำนะสามารถรวมตัวกันเป็นฟล็อกได้ครับ เนื่องจากปูนขาวเนี่ยจะทำลายเสถียรภาพของคอลลอย จากนั้นอนุภาคจะเคลื่อนที่เข้าหากันและรวมกันนะครับ เป็นฟล็อกขนาดใหญ่นะครับทำให้สามารถตกตะกอนได้ง่ายครับผม อ่าหอยแครงนะครับเขามีการทดสอบประสิทธิภาพและการดูดซับสีนะครับ ด้วยเปลือกหอยแครงชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งผงของเปลือกหอยแครงนะครับ มีประสิทธิภาพในการดูดซับสูงสุดครับผม ดอกธูปฤาษีครับผม ในการศึกษาการกำจัดน้ำมันนะครับ น้ำเสียโดยใช้ดอกธูปฤาษีเป็นวัตถุดูดซับนะครับ ระยะเวลากักพักและปริมาณของดอกธูปฤาษีที่เหมาะสม เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของดอกธูปฤาษีแบบสดกับแบบแห้งนะครับ ในการบำบัดน้ำเสียพบว่าครับดอกธูปฤาษีเนี่ยมีสดนะครับ มีค่าเฉลี่ยในการดูดซับน้ำน้ำมันได้มากกว่าดอกธูปฤาษีแบบแห้งนะครับ ก็พวกเรานะครับออกแบบการทดลองครับ โดยตามคุณปวีณาลิมบีทีปราการนะครับ และคุณพัสตาพรโพธิแลกุลกุนะครับ โดยเราจะแบ่งการทดลองนะครับที่ผลิตจากวัตถุดิบต่างกัน โดยแบ่งชุดการทดลองเป็นสองชุดนะครับ ตัวอย่างน้ำเสียครับ ได้แก่น้ำเสียจากบ่อบำบัดน้ำเสียบ่อแรกของระบบบำบัดน้ำเสียของมหาลัยอุบลราชธานีครับและระบบน้ำเสีย ท่วมขังในบริเวณน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบครับผม อ่านี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่เรามา reference ในการออกแบบการทดลองของเรานะครับ
ค่ะสำหรับวิธีการศึกษาและการค้นคว้านะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้มีดังนี้ค่ะ มีปูนขาว มีเปลือกหอยแครง ดอกธูปฤาษี ถัง สิบ ลิตร กระบอกตวงขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร ดิโอมิเตอร์ แล้วก็ตะแกรงเบอร์ ยี่สิบ เมตรค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนคร่าวๆนะคะ เราจะแบ่งเป็น หก ขั้นตอน อย่างแรกเราก็จะนำดอกธูปฤาษีมาคัดเลือกค่ะ อย่างที่สองนะคะ เราก็เตรียมเปลือกหอยแครงบดละเอียดค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำตัวอย่างน้ำมาทดสอบค่าพารามิเตอร์ก่อนค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมการชุดเตรียมชุดการทดลองสำหรับตอนที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะมาผสมแล้วก็ขึ้นรูปก้อนบำบัดน้ำเสียค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วก็เปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่าง อี เอ็ม Bowl กับก้อนบำบัดน้ำเสียค่ะ ค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเตรียมดอกธูปฤาษีโดยการนำดอกธูปฤาษีมาร้อยต้น แล้วก็ผ่าเอาช่อดอกธูปฤาษี และนำดอกธูปฤาษีมา สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ค่ะ สำหรับการเตรียมเปลือกหอยแครงบดละเอียดนะคะ เราจะนำเปลือกหอยแครงมา สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัม โรยด้วยเกลือ ยี่สิบ กรัม เทน้ำ หนึ่ง ลิตรไป แล้วก็รอ ยี่สิบ นาที ทำซ้ำใหม่อีกหลายๆรอบค่ะ หลังจากนั้นทำไปผึ่งให้แห้งค่ะ พอแห้งปุ๊บ แล้วก็จะนำมาบดละเอียด แล้วก็มาร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ ยี่สิบ เมตร ให้มีขนาดน้อยกว่า แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไมโครเมตรค่ะ หลังจากนั้นก็ ไปบรรจุใส่ถุงซิปล็อกให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับการนำน้ำตัวอย่างนำตัวอย่างน้ำเสียมาทดสอบค่าพารามิเตอร์นะคะ เราจะนำน้ำเสียเนี่ยไปใส่ในถังก่อน หลังจากนั้นก็วัดค่า conductivity ค่า พี พี เอ็ม ดี โอ ค่า พี เอช แล้วก็ค่า salinity ค่ะ แล้วเราก็จะบันทึกลงตารางค่ะ ค่ะสำหรับการเตรียมชุดการทดลองตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะผสมเปลือกหอยแครงบดละเอียดปูนขาว แล้วก็ดอกธูปฤาษีเป็นเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสามต่อหนึ่ง สังเกตว่าทุกๆอัตราส่วนปูนขาวจะเพิ่มมาทีละหนึ่งส่วนค่ะ แล้วเราก็จะผสมเปลือกหอยแครงบดละเอียดปูนขาวดอกธูปฤาษีเป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งต่อหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือเราเพิ่มอัตราส่วนของเปลือกหอยแครงบดละเอียดมาทีละหนึ่งส่วนค่ะ ค่ะสำหรับการขึ้นรูปแล้วก็ผสมนะคะ เราจะนำน้ำกลั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผสมแห้งเนี่ยใส่ลงไปในส่วนผสมแห้งดังกล่าวก่อน แล้วก็ค่อยนำมาปั้นค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาศึกษาเอ่ออัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดก่อนนะคะ เราก็จะนำก้อนบำบัดน้ำเสียเนี่ยหย่อนลงในน้ำเสีย แปด ลิตร หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ ห้า วัน แล้วค่อยมาทดสอบค่าค่าพารามิเตอร์ต่างๆ และบันทึกผลค่ะ พอเราบันทึกผลปุ๊บ เราก็จะเลือกอัตราส่วนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับ อี เอ็ม Ball ค่ะสำหรับการศึกษาค่าพารามิเตอร์ของ อี เอ็ม Ball เราก็ทำเช่นเดียวกันกับก้อนบำบัดน้ำเสียเลยค่ะ ก็คือนำ อี เอ็ม Ball มาหย่อนในน้ำเสีย แปด ลิตร ทิ้งไว้ ห้า วัน หลังจากนั้นก็วัดค่าพารามิเตอร์และบันทึกผลค่ะ นี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างที่เราทำการทดลองนะคะ
เออต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของผลการทดลองนะครับเออก็คือตอนแรกนะครับ ก็คือเรามีค่าพารามิเตอร์ สี่ ตัวนะครับ ก็คือค่าแรกจะเป็นค่า conductivity ของน้ำนะครับ หรือว่าค่าการนำไฟฟ้านะครับ ก็จากตารางนะครับ จะเห็นได้ว่าชุดการทดลองที่ หนึ่งต่อสี่ต่อหนึ่งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่า conductivity มากที่สุดนะครับ แล้วก็ชุดการทดลองที่ หนึ่งต่อสามต่อหนึ่งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่า conductivity น้อยที่สุดนะครับ ในส่วนของ อี เอ็ม ball นะครับ มีค่า conductivity เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ชุดควบคุมนะครับ มีค่า conductivity ค่อนข้างคงที่ครับ ต่อไปนะครับ ปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำนะครับ หรือว่าค่า ดี โอ นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือค่า ดี โอ ในอัตราส่วน สามต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มีค่า ดี โอ เพิ่มขึ้นมากที่สุดนะครับ ในชุดการทดลองอื่น เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีค่าเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ยกเว้นชุดการทดลองที่ หนึ่งต่อสี่ต่อหนึ่งนะครับ มีค่า ดี โอ ลดลงนะครับ อี เอ็ม ball นะครับ มีค่า ดี โอ ลดลง ศูนย์จุดเจ็ด พี พี เอ็ม นะครับ ชุดควบคุมนะครับ มีค่า ดี โอ ลดลง ศูนย์จุดสองเจ็ด พี พี เอ็ม นะครับ เอ่อ ต่อไปเป็นค่า พี เอช ของน้ำนะครับ ในส่วนของอัตราส่วน สามต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่า พี เอช มากที่สุดนะครับ อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่า พี เอช น้อยที่สุดนะครับ อี เอ็ม ball มีค่า พี เอช ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ชุดควบคุมมีค่า พี เอช เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ต่อไปจะเป็นค่าความเค็มนะครับ ชุดการทดลองของเรานะครับ ที่เป็นชุดการทดลองนะครับ มีค่าความเค็มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราส่วน หนึ่งต่อสี่ต่อหนึ่ง เป็นชุดที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าความเค็มมากที่สุดนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหก พี เอส ยู นะครับ แล้วก็ชุดการทดลองที่ หนึ่งต่อสามต่อหนึ่ง นะครับ มีค่าความเปลี่ยนค่าความเค็มเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะครับ คือ ศูนย์จุดสาม พี เอส ยู นะครับ ค่าความเค็มของ อี เอ็ม ball มีค่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า พี เอส ยู นะครับ ค่าความเค็มของชุดควบคุมนะครับ มีค่าคงที่ที่ ศูนย์จุดสอง พี เอส ยู นะครับ ต่อไปจะเป็นสรุปและอภิปรายผลการทดลองนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากจากการเปลี่ยนแปลงค่า ดี โอ ของก้อนบำบัดน้ำเสียนะครับ อัตราส่วน หนึ่งต่อสี่ต่อหนึ่ง นะครับ มีประสิทธิภาพน้อยกว่า อี เอ็ม ball นะครับ เพราะว่าทำให้ค่า ดี โอ ลดลงมากกว่า อี เอ็ม ball นะครับ ส่วนอัตราส่วนอื่นๆนะครับ สามารถบำบัดน้ำเสียได้ดีกว่า อี เอ็ม ball นะครับ และอัตราส่วนที่ดีที่สุดนะครับ ที่สามารถบำบัดน้ำเสียได้เทียบจากนิยามเชิงปฏิบัติการ คือการเปลี่ยนแปลงของค่า ดี โอ นะครับ ก็คืออัตราส่วน สามต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงค่า ดี โอ เพิ่มขึ้นมากที่สุดนะครับ สำหรับการอภิปรายอภิปรายผลการทดลองนะครับ ก็คือค่า conductivity เนี่ยนะครับ มีการเพิ่มขึ้นในชุดทุกชุดการทดลองครับ เนื่องจากส่วนประกอบที่สำคัญของก้อนบำบัดน้ำเสียของเรานะครับ ที่มีปูนขาวและหอยแครงเป็นส่วนประกอบนะครับ ซึ่ง สองสิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่แตกตัวในน้ำนะครับทำให้ค่าการนำไฟฟ้าของน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ก็การทดลองของเรานะครับ ก็ ผลการทดลองก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับของคุณกงจักรการนินนะครับ ก็จากที่เห็นไปนะครับ ก็คือปูนขาวเนี่ยทำให้ปูนขาวและเปลือกหอยแครงทำให้มีค่า conductivity เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยอัตราส่วนที่ หนึ่งต่อสี่ต่อหนึ่งนะครับ มีค่าการเพิ่มขึ้นสูงสุดของค่า conductivity ในทุกๆอัตราส่วนนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสองจุดสองสาม ไมโครซีเมนส์นะครับ แต่ยังอยู่ในมาตรฐานน้ำผิวดินนะครับ เนื่องจากมีค่าไม่เกิน สองพัน ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตรนะครับ ส่วน อี เอ็ม ball นะครับ มีค่า conductivity เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ในวันที่ ห้า อยู่ที่ หกร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตรนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำผิวดินเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นค่าออกซิเจนละลายน้ำหรือค่า ดี โอ นะครับ ในวันที่ ห้า นะครับ ชุดของชุดการทดลอง หนึ่งต่อสี่ต่อหนึ่ง นะครับ มีค่าลดลงนะครับ ซึ่งขัดแย้งกับผลการทดลองของคุณจตุรงค์กมลเลิศนะครับ ด้วยด้วยความแตกต่างในของวิธีการทดลองและวิธีการเก็บผลนะครับ ในอัตราส่วนที่ สามต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ มีค่าการเปลี่ยนแปลง ดี โอ เพิ่มขึ้นมากที่สุดนะครับ แล้วมีค่า ดี โอ สูงสุดในวันที่ ห้า ในชุดชุดการทดลองนะครับ นั่นคือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง พี พี เอ็ม นะครับ แต่ก็ยังต่ำกว่าค่ามาตรฐานของน้ำผิวดินคือ สอง พี พี เอ็ม นะครับ ในส่วนของ อี เอ็ม ball นะครับ ในวันที่ ห้า มีค่า ดี โอ ลดลงนะครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานน้ำผิวดินเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นค่า พี เอช นะครับ ค่า พี เอช ก็คือมีการเพิ่มขึ้นในทุกๆการทดลองเลยครับคือสาเหตุที่เพิ่มขึ้นก็คือองค์ประกอบนะครับ มีมีความเป็นเบสนะครับ โดยชุดการทดลองที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดนะครับ ก็คืออัตราส่วน สาม ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ ซึ่งมีส่วนประกอบที่เป็นเบสอยู่มากที่สุดนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นจนไปอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสาม นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำผิวดินนะครับ เนื่องจากมีค่า พี เอช อยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า นะครับ ในส่วนของค่า อี เอ็ม ball นะครับ มี พี เอช เหลืออยู่ ห้าจุด ห้าเก้า นะครับ ซึ่งต่ำกว่าน้ำผิวดินนะครับ ต่อไปเป็นค่าความเค็มนะครับ ค่าความเค็มเนี่ยนะครับ จะสามารถอธิบายด้วยความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์กับค่า conductivity ได้นะครับ โดยค่าสองค่านี้นะครับแปรผันตรงกันนะครับทำให้ค่าความเค็มมีแนวโน้มเช่นเดียวกับค่า conductivity นะครับ โดยค่าความเค็มที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือชุดเดียวกับค่า conductivity นะครับ ก็คือ หนึ่ง ต่อ สี่ ต่อ หนึ่ง นะครับ ในส่วนของ อี เอ็ม ball นะครับ มีค่าความเค็มเพิ่มขึ้นในวันที่ ห้า โดยมีความเค็มอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม พี เอช ยู นะครับ ก็อยู่ในมาตรฐานเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับชุดการทดลองนะครับ ในส่วนการอภิปรายผลนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าหลังจาก ห้า วันของการทดลองเรานะครับ ค่า ดี โอ ยังไม่ผ่าน เกณฑ์มาตรฐานน้ำผิวดินนะครับ ดังนั้นเราควรเพิ่มระยะเวลาการทดลองเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ควรเพิ่มความถี่ในการเก็บค่านะครับ เพื่อสร้างเพื่อจะได้สร้างกราฟอธิบายแนวโน้มได้นะครับ แล้วก็ควรเพิ่มการทดลองที่ทำในระบบปิดนะครับ เพื่อหาค่า บี โอ ดี นะครับ กลุ่มของพวกเราครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ